สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเล่นเกม Wii นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับด้วย Emulator นะครับแล้วก็วันนี้จะมาพร้อมกับการตั้งค่าจอยนะครับ Wiimote ก็คือจอยตัวนี้นะครับ ให้เล่นได้กับโปรแกรม Emulator นะครับเพื่อสมจริงในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ 1. โปรแกรม Dolphin Emulator นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับหรือค้นหาใน Google นะครับว่า emu Wii นะครับ 2. USB bluetooth นะครับคือตัวนี้ถ้าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็น PC ธรรมดาก็จะต้องมีตัวนี้นะครับไปซื้อในตลาดนะครับประมาณ100ถึง150 บาทเองนะครับ 3 ก็คือ Wiimote ตัวที่เล่นเองนะครับ Wiimote ตัวนี้ทำให้สมจริงในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีการเคลื่อนไหวต่างๆที่ใช้ในเกมด้วยนะครับ 4 ก็คือไฟล์เกม Wii นะครับอาจจะเป็นไฟล์ ISO ก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับให้นำบลูทูธนะครับเสียบที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ครับรอหา driver แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่บลูทูธทั่วไปนะครับ เมื่อเสียบแล้วมันจะ auto driver เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงแผ่น driver นะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีหน่อยนะครับก็ restart คอมสักครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับวิธี add อุปกรณ์นะครับไปที่ Bluetooth device นะครับตรงด้านล่าง ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ ก็จะมีเขียนว่า add a device นะครับ ให้กด add a device นะครับแล้วก็ มันจะขึ้นว่า searching ก็คือ ค้นหาอุปกรณ์นะครับทีนี้เรามาดูที่ Wiimote นะครับอย่างแรกที่เราต้องทำตอนนี้คือทำให้มันเชื่อมนะครับ Wiimote กับคอมพิวเตอร์ให้ได้ก่อนนะครับ Wiimote มีลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้การค้นหาเนี่ยให้เรากดปุ่ม1กับ2นะครับพร้อมกัน ทุกๆ5วินะครับพยายามอย่าให้ไฟด้านล่างตรงนี้นะครับดับ ครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับกด1กับ2นะครับ กดค้างไว้ประมาณ5วินะครับแล้วก็กดใหม่นะครับเรื่อยๆสังเกตดูในจอนะครับก็จะมี อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ refresh ถ้าเจอ Nintendo นะครับก็ ให้ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ Pair without using a code นะครับ มันก็ add device อยู่นะครับ ส่วนนี้เราต้องรอนะครับพยายามอย่าให้ Wiimote ดับนะครับ ถ้าดับเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ให้กดจนกว่ามันจะลง driver เสร็จนะครับ ได้แล้วนะครับ กดโค้ด ทีนี้ให้ปล่อยปุ่มใน Wiimote นะครับสังเกตดูว่าไฟมันจะกระพริบอยู่ตลอดนะครับ กระพริบไม่หยุดนะครับ แค่นี้เราก็เชื่อมได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้โหลดโปรแกรม emu นะครับ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับว่า wii emu อันแรกเลยนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด สังเกตดูตรงนี้นะครับของเราเป็นแบบไหนให้เลือกเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มี 32 บิตกับ 64 บิตนะครับวิธีดูนะครับก็ดูได้ที่ คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ Property ตรงนี้จะบอกนะครับว่ากี่บิตของผมเป็น 64 บิต ผมก็ต้องโหลดแบบ 64 บิตมานะครับ ให้คลิก here นะครับตรงนี้ เซฟบันทึกไฟล์นะครับให้เซฟที่ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้สักอันหนึ่งนะครับ wii emu เซฟในนี้เลยนะครับ เซฟเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับก็ดับเบิลคลิกนะครับ run แล้วก็มันถามว่าให้แตกไฟล์ลงที่ไหนก็ที่นี่ละครับ สังเกตดูนะครับ Wiimote ยังกระพริบอยู่ แตกไฟล์เสร็จนะครับก็มี Dolphin ขึ้นมานะครับก็ดับเบิลคลิก ต่อไปนะครับให้เราตั้งค่า Wiimote กับ emu นะครับไปที่ ส่วนตรงนี้นะครับ Wiimote Wiimote ที่1นะครับตั้งให้เป็น Real Wiimote แล้วก็ตรงนี้นะครับห้ามลืมเด็ดขาดก็คือ Continuous Scanning ก็คือให้มันตรวจสอบหาอุปกรณ์ Wiimote นะครับถ้าไม่กดก็ไม่สามารถค้นหาได้นะครับคลิกถูกแล้วก็ refresh นะครับครั้งหนึ่ง มัน refresh เสร็จแล้วนะครับที่ Wiimote นะครับให้เรากดปุ่มโอเค1ครั้ง สังเกตดูนะครับไฟตอนนี้อยู่ที่จอยที่1เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดโอเค ต่อไปนะครับให้เปิดเกมนะครับไปที่ไฟล์ Open แล้วก็เลือกเกมนะครับที่เราโหลดเอาไว้อาจจะเป็นไฟล์ ISO ก็ได้ ผมจะลอง Mario Bros นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมอัดอยู่ด้วย กดได้แล้วนะครับ กระตุกมากนะครับ กว่าจะได้นะครับนานมาก ทีนี้เล่นกับ Wiimote ดียังไงก็คือ มันสมจริงตรงที่เราสามารถได้ยินลำโพงจาก Wiimote นะครับ หรือว่าเราสามารถเขย่าได้นะครับสังเกตดูนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามี ตัวเกมเยอะๆนะครับ สามารถให้มันเรียงชื่อเกมตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เราตั้ง ที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Option นะครับ Config ตรงที่ Path นะครับ ก็ให้ add folder ที่เราเก็บเกมไว้เยอะๆนะครับ ของผมเก็บไว้ในเครื่องอื่น 2 เครื่องที่2จำไม่ ได้เหมือนกัน ผมเก็บไว้ในนี้นะครับ ก็โอเค มันก็จะเลือกโฟลเดอร์นี้มาให้เราแสดงครับ ตรงนี้ให้เลือก Search Sub Folder ด้วยนะครับ ก็คือมีโฟลเดอร์ย่อยก็ให้ค้นหาด้วย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ผมค่อนข้างที่จะมีเกมเยอะหน่อย มันจะอาจจะค้างๆ รอค้นหาแป๊บนึงนะครับ การตั้งค่าจอยนะครับ เราจำเป็นต้องตั้งค่าทุกครั้งนะครับ ในการเชื่อมโยงจอยกับเครื่องคอมนะครับ ถ้าเราเลิกเล่นแล้วก็เล่นใหม่เนี่ยต้องเชื่อมโยงใหม่ นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเล่นเกมไหนครับ ก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาได้เลย Mario Kart ครับ ครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม Wii บนคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ